สลามอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมชื่อนายมุฮิดดีนติมะซาอยู่ชั้นม .ห้าทับหนึ่งครับ
ผมชื่อ Ausrin Maming อยู่ชั้นม .ห้าทับหนึ่งครับ
ผมชื่อวิทยาวิเชียรอยู่ชั้นม .ห้าทับหนึ่งครับ ผมนายนิรอมินดาเลขที่แปดม .ห้าทับหนึ่งครับ
ผมนายมุฮัมมัดใจดำบอ เลขที่สี่ม .ห้าทับหนึ่งครับ
ผมนายอาลีรอดบาเลขที่ห้าม .ห้าทับหนึ่งครับ
ผมนายอัมดาอูมาเลขที่ยี่สิบห้าม ห้าทับหนึ่งครับ
สืบพันธุ์แบบอาศัยเพศของพืชดอกตอนที่หนึ่งนะครับ ก็คือมีสมาชิกเจ็ดคนตามรูปนะครับ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืชดอกนะครับ นี่คือ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์ของพืชดอก เซลล์สืบพันธุ์ของพืชดอกมีสองชนิด ก็คือเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้และเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย ไมโครไมโครสปอร์และเมกะสปอร์ อับเรนู การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จะเกิดขึ้นทางอับเรนูหรือที่เรียกว่า anther ตรงนี้ ภายในอับเรนูจะมีสี่ช่องเรียกแต่ละช่องว่าโพรงอับเรนูหรือ pollen sac ภายในโพรงอับเรนู ภายในโพรงอับเรนูจะมีเซลล์ต้นกำเนิดที่เรียกว่าไมโครสปอโรไซต์หรือ microspore mother cell ซึ่ง microspore mother cell เนี่ยจะมีจำนวนมากในแต่ละเซลล์จะมีจำนวนโครโมโซมสองชุด เรียกว่าดิพลอย โพรงอับเรนูในในแต่ละช่องของอับเรนูเนี่ย จะมีสี่ช่อง ซึ่งแต่ละช่องเรียกว่าโพรงอับเรนู ภายในโพรงอับเรนูแต่ละช่องจะเรียกว่า microspore mother cell ซึ่ง microspore mother cell เนี่ยแบ่งแบบไมโอซิสจะกลายเป็นไมโครสปอร์ สี่เซลล์แบบนี้ ซึ่งภายในสี่เซลล์เนี่ยจะมีไมโครสปอร์หนึ่งเซลล์แบ่งแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสจะได้ generative cell กับ tube cell เกมีโทไฟต์เพศผู้จะเรียกทั้งหมดนี้ว่าเกมีโทไฟต์เพศผู้ พัฒนาโครงสร้างให้แข็งแรงจะกลายเป็นเรนู หรือที่หลายคนอาจจะพูดก็คือเรียกว่าละอองเรนู Generative cell tube cell เรนู เป็นเกมีโทไฟต์เพศผู้ที่ยังไม่เจริญเต็มที่ เพราะยังไม่สร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หรือที่เรียกว่าสเปิร์ม เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จะไปปฏิสนธิกับเซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เป็นแกมีโทไฟต์เพศผู้ที่เจริญเต็มที่ ซึ่งก็คือต่างจากเดิมจากที่ตรงนี้ มีแค่หนึ่ง generative cell เขาก็จะแบ่งเป็นสองจะเป็นสองแบบนี้จะเรียกว่าสเปิร์ม ซึ่งเป็นเซลล์สืบพันธุ์ที่เป็นโตเต็มที่ นี่เมื่อเรณูตกบนยอดเกสรเพศเมียชีพเซลล์จะงอกจะงอกหลอดหลอดเรณูเออชีพเซลล์เนี่ยเขาจะงอกหลอดเรณูแบบนี้แล้วก็ไอ ชีพนิว แล้วก็ชีพนิวเคลียสจะอยู่ตรงนี้ และชีพเซลล์จะแบ่งเป็นสองก็คือพร้อมพร้อมที่จะสืบพันธุ์ นี่คือรูปสรุปของการสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ของพืชดอก ต้นกำเนิดเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ตั้งแต่เนี่ยก็คือตั้งแต่ต้นคือ mother cell นี่คือเขียนแบบสรุปก็คือ microspore mother cell แบ่งแบบไมโทซิสได้สี่ไมโครสปอร์ในแต่ละเซลล์มีโครโมโซมเท่ากันคือ N หลังจากนั้นนิวเคลียสของสายและเซลล์จะแบ่งแบบไมโทซิสได้สอง ได้สองนิวเคลียสคือ generative generative cell nucleus และ tip nucleus เรียกเซลล์ในระยะนี้ว่าละอองเรณูหรือเกเมโทไซต์เพศผู้
สรุปนะครับ การสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้จะเกิดที่ pollen sac หรือว่าโพรงอับเรณูนะครับ โดยการจะแบ่งออกโดยจะแบ่งเซลล์แบบไมโอซิส จาก สอง เอ็น จากดิพลอยด์กลายเป็นแฮปลอยด์นะครับ เลยกลายเป็นสี่เซลล์ไมโครสปอร์นะครับ หลังจากนั้นสี่เซลล์ไมโครสปอร์จะแบ่งออกจะแบ่งแบบไมโทซิสก็คือจะจะแบ่งออกจากหนึ่งเป็นสองจากสองเป็นสี่นะครับ หลังจากแบ่งแบบไมโทซิสก็จะกลายเป็น generative nucleus นะครับ โดยในนี้จะประกอบไปด้วย tip cell ซึ่ง tip cell ก็คือเซลล์ที่เมื่อเข้าไปในก้านชูของเพศเมียจะสร้างหลอดเพื่อไปปฏิสนธิ
เซลล์สืบพันธุ์เพศเมีย เซลล์สืบพันธุ์เพศเมียจะเกิดขึ้นภายในออวุลที่อยู่ภายในรังไข่โดยออวุลนั้นก็จะมีผนังออวุล และผนังห่อหุ้มออวุลหรือว่าปีกไม่มิดทำให้มีช่องขนาดเล็กเรียกว่าไมโครไพล์ ซึ่งมีอีกหนึ่งเซลล์ที่มีขนาดใหญ่กว่าเซลล์อื่นๆเรียกว่า megaspore megaspore mother cell มีจำนวนโครโมโซมสองชุด โอเคและ megaspore mother cell เนี่ยก็จะแบ่งเซลล์แบบไมโครไมโอซิส เป็น megaspore สี่เซลล์และ megaspore สลายสามเซลล์เหลือเพียงหนึ่งเซลล์ที่ยังคงพัฒนาอยู่ เซลล์ที่ยังคงพัฒนาอยู่ก็จะมีการแบ่งนิวเคลียสแบบไมโทซิสสามครั้งโดยไม่โดยไม่มีการแบ่งไซโตพลาซึม โดย megaspore ไมโทซิสครั้งที่หนึ่งแบ่งเป็นสองนิวเคลียส ครั้งที่สองแบ่งเป็นสี่นิวเคลียสและครั้งที่สามแบ่งเป็นแปดนิวเคลียส และแปดนิวเคลียสเนี่ยก็จะมีการเคลื่อนที่จัดเป็นกลุ่มใหม่เพื่อพัฒนาไปเป็นเซลล์ที่สมบูรณ์มีดังนี้ เซลล์ไข่ที่อยู่ เซลล์นิวเคลียสที่อยู่ นิวเคลียสที่อยู่ตรงข้ามกับไมโครไพล์ก็จะเรียกว่าเซลล์ไข่ ส่วนนิวเคลียสที่อยู่ข้างๆกับเซลล์ไข่เนี่ยก็จะเรียกว่าเซลล์แม่กลีบส่วน ส่วนนิวเคลียสที่อยู่ตรงข้ามกับไมโครไพล์เราจะเรียกว่าแอนติโพแดล ส่วนสองนิวเคลียสเนี่ย เราก็จะเรียกว่า polar nuclei อยู่อยู่ตรงกลางเอ่ออยู่ด้วยกันกลายเป็นเซลล์กลาง กลายเป็นเซลล์ขนาดใหญ่ตรงกลางครับ กระบวนการเสร็จสิ้นแล้วก็จะเกิดเป็นโครงสร้างที่มีขนาดขนาดลักษณะเป็นถุงมีเจ็ดเซลล์แปดนิวเคลียสเราจะเรียกว่าถุง เอ็มบริโอ เป็นเป็นเกมีโทไฟต์เพศเมียที่เจริญเติบโตเต็มที่ โดยมีเซลล์ไข่เป็นเซลล์สืบพันธุ์ครับ
ส่วนนี้ก็คือละอองเรณูในพืชในชนิดของพืชต่างๆนะครับ จะมีดังนี้ สรุปเซลล์สืบพันธุ์เพศเมียนะครับจะเกิดขึ้นภายในออวุลนะครับ ซึ่งภายในออวุลเนี่ยมันจะมีเมกะสปอร์ mother cell ที่มีจำนวนโครโมโซม สอง เอ็น หลังจากนั้นจะทำการแบ่งเซลล์แบบ ไมโอซิสได้เป็นโครโมโซมชุดเดียวหรือว่า หนึ่ง เอ็น หรือว่าเรียกว่าแฮพลอยด์นะครับหลังจากนั้นโครโมโซมหลังจากนั้นเซลล์ที่มีหนึ่งโครโมโซมจะแบ่งเซลล์แบบไมโทซิสสามครั้งได้เป็นแปดนิวเคลียสหรือว่าเจ็ดเซลล์นะครับ
เรามาเริ่มกันที่การถ่ายละอองเรณูนะครับละอองเรณูเนี่ยมันจะไปอยู่บนยอดเกสรของเพศเมียก็คือต้องมีหนึ่งในสามปัจจัยนี้ครับก็คือลมก็คือจะปลิวมากับลมแล้วสองก็คือน้ำคือน้ำพัดมาสามก็คือแมลงนะครับแมลงจะพาไปเมื่อละอองเรณูขึ้นไปอยู่บนยอดของเกสรเพศเมียแล้วมันจะสร้างหลอดครับแล้วมันก็จะปล่อยสเปิร์มสองตัวเข้ามาที่ออวุลนะครับตรงนี้ครับและ สเปิร์มตัวแรกเนี่ยมันก็จะมาเจอกับรังไข่ของเพศเมียนะครับมันก็จะผสมกันกลายเป็นไซโกตส่วนสเปิร์มตัวที่สองจะผสมกับโพลานิวคลีไอจะได้ออกเป็นเอนโดสเปิร์มครับ การถ่ายละอองเรณูและการงอกของหลอดเรณูนะครับ คือการที่ละอองเรณูที่แก่แล้วตกบนยอดเกสรตัวเมียซึ่งอาจเกิดโดยอาศัยลมน้ำสัตว์แมลงพาไปบนยอดเกสรตัวเมียก็คือจะมีน้ำช่วย น้ำเหนียวๆช่วยจับละอองเรณูไว้แบ่งเป็นสองแบบนะครับ การถ่ายละอองเรณูในดอกเดียวกันหรือต้นเดียวกันก็คือเป็นการผสมตัวเองอาจจะเกิดจากการผสมภายในดอกเดียวกันหรือคนละดอกแต่เป็นต้นเดียวกันก็ได้ การถ่ายละอองเรณูข้ามต้นก็คือเป็นการถ่ายละอองเรณูของพืช ชนิดเดียวกันแต่ต่างต้นกันนะครับและมีคุณสมบัติทางพันธุกรรมต่างกันหรือมียีนไม่เหมือนกัน ตัวอย่างละอองเรณูของพืชแต่ละชนิดจะสังเกตได้ว่ามันไม่เหมือนกันเลยนะครับเพราะพันธุกรรมของมันไม่เหมือนกัน อันนี้คือตัวอย่างการตัวอย่างผลทำกิจกรรมของเรณูแทงพวงฝรั่งก็คือเมื่อเรามา ใส่เรณูในน้ำข้น น้ำตาลนะครับมันจะ พอเวลาข้ามเคลื่อนไปเรื่อยๆมันจะสร้างหลอดนะครับ
สรุปการปฏิสนธินะครับ
หลังการผายเรณูเรณูจะงอกหลอด หลอดผ่านเกสรเพศเมียแล้วผ่านก้านเกสรเพศเมียลงไปยังรังไข่ สเปิร์มเซลล์ทั้งสองเซลล์ จะเคลื่อนที่ ไปตามคิวนิวเคลียสเข้าไปในหลอดเรณูซึ่งจะ เข้าไปในถุงเอมบริโอเพื่อเกิดการปฏิสนธิต่อไป
ข้อที่หนึ่งเมกะสปอร์ของพืชดอกจะแบ่งนิวเคลียสทั้งหมดเป็นจำนวนเท่าใดกอไก่ สองนิวเคลียส ขอไข่สามนิวเคลียสคอควายสี่นิวเคลียสงองูแปดนิวเคลียสทุกคนตอบอะไรกันครับ เฉลยตอบงองูแปดนิวเคลียส ข้อที่สองการปฏิสนธิในพืชเกิดขึ้นเมื่อใดกอไก่ละอองเรณูเข้าผสมกับออวุล ขอไข่ละอองเรณูเข้าผสมกับเซลล์ไข่คอควายสเปิร์มนิวเคลียสตัวที่หนึ่งเข้าผสมกับรังไข่งองูสเปิร์มนิวเคลียสตัวที่หนึ่งผสมกับโพลาโพลานิวเคลียส เฉลยคอควายสเปิร์มนิวเคลียสตัวที่หนึ่งเข้าผสมกับรังไข่ ข้อที่สาม Double fertilization ที่เกิดขึ้นในดอกไม้หมายถึงอะไรกอไก่การผสมของของสเปิร์มนิวเคลียสกับไข่ ขอไข่การผสมระหว่างสเปิร์มกับไข่สองครั้งคอควายการผสมที่ทำให้เกิดเอมบริโอกับคอทิเลดอน งองูการผสมที่ทำให้เกิดเอมบริโอและเอนโดสเปิร์ม เฉลยตอบงองูการผสมที่ทำให้เกิดเอมบริโอและเอนโดสเปิร์ม สี่เซลล์ใดในถุงเอมบริโอของพืชที่มีความเกี่ยวข้องกับการปฏิสนธิหนึ่งเซลล์ไข่สองเซลล์ที่มีโพลาร์นิวเคลียสคอควายทั้งเซลล์ไข่และเซลล์ที่มีโพลาร์นิวเคลียสงองูเซลล์โพลาร์นิวเคลียสกับ ไมโครไพล์ เฉลยคอควายทั้งเซลล์ไข่และเซลล์ที่มีโพลาร์นิวเคลียส ข้อห้าในการแบ่งเซลล์สปอร์ mother cell เพื่อสร้างละอองเรณูนั้นใช้วิธีใดกอไก่ไมโทซิสขอไข่ไมโอซิสคอควายไมโทซิสก่อนไมโอซิสงองูไมโอซิสก่อนไมโทซิส เฉลยตอบงองูไมโอซิสก่อนไมโทซิส
ข้อหก กระบวนการใดต่อไปนี้เกิดขึ้นในอับเรณูของพืชดอกกอไก่ การสร้างเมกะสปอร์จากเซลล์แม่เมกะสปอร์ขอไข่การการแบ่งตัวของนิวเคลียสเพื่อสร้างเอมบริโอคอควายการสร้างไมโครสปอร์จากเซลล์แม่ไมโครสปอร์งองูการเคลื่อนที่ของเซลล์ไข่ไปยังรังไข่ คอควาย เพราะการสร้างไมโครสปอร์เกิดในอับเรณูโดยเซลล์แม่ไมโครสปอร์แบ่งไมโอซิสเป็นไมโครสปอร์สี่เซลล์ ข้อ เจ็ด ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการสร้างเมกะสปอร์ในพืชดอกกอไก่เมกะสปอร์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นจากการแบ่งเซลล์แม่จะเจริญเป็นเซลล์ไข่ขอไข่ เซลล์แม่เมกะสปอร์แบ่งไมโอซิสได้สี่เซลล์แต่จะเหลืออยู่เพียงหนึ่งเซลล์ที่พัฒนาเป็นถุงเอมบริโอคอควายเซลล์ไข่จะเจริญจากเซลล์เรณูในอับเรณูงองูถุงเอมบริโอมีนิวเคลียสเพียงหนึ่งนิวเคลียสเสมอ ตอบ ขอไข่ เพราะเซลล์แม่เมกะสปอร์ สอง เอ็น แบ่งไมโอซิสได้เมกะสปอร์สี่เซลล์ หนึ่ง เอ็น มี มีเพียงหนึ่งเซลล์ที่อยู่รอดและพัฒนาเป็นถุงเอมบริโอ ข้อ แปด เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ในพืชดอกเกิดจากกระบวนการใดและมีหน้าที่อะไร กอไก่เกิดจากเมกะสปอร์แบ่งตัวเป็นเซลล์ไข่ทำหน้าที่สร้างผล ขอไข่เกิดจากไมโครสปอร์เจริญเป็นเรณูมีเซลล์สืบพันธุ์สองเซลล์ทำหน้าที่ผสมกับเซลล์ไข่และนิวเคลียสขั้ว คอควายเกิดจากเซลล์ไข่แบ่งตัวเป็นเซลล์เรณูทำหน้าที่สร้างเมล็ดงองูเกิดจากเซลล์เรณูทำหน้าที่สร้างเซลล์ไข่โดยตรง ข้อ แปด ตอบขอไข่เพราะไมโครสปอร์พัฒนาเป็นเรณู ซึ่งเมื่อเจริญเต็มที่จะมีสองเซลล์สืบพันธุ์ที่ใช้ในการปฏิสนธิกับเซลล์ไข่และนิวเคลียสขั้วของถุงเอมบริโอ ข้อ เก้า ข้อใดอธิบายได้ถูกต้องเกี่ยวกับการปฏิสนธิในพืชดอกก มีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หนึ่งเซลล์ผสมกับเซลล์ไข่เพื่อสร้างเอมบริโอข มีเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้สองเซลล์ผสมกับเซลล์ไข่และเซลล์ไข่สำรองค เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้สองเซลล์เข้าผสมกับเซลล์ไข่และนิวเคลียสขั้วในถุงเอมบริโอ ง มีการผสมของเซลล์ไข่กับนิวเคลียสขั้วเพื่อสร้างเมล็ด ข้อ เก้า ตอบคเพราะ พืชดอกมีการปฏิสนธิซ้อน เซลล์สืบพันธุ์เพศผู้หนึ่งเซลล์ผสมกับเซลล์ไข่ เกิดเป็นไซโกต และอีกหนึ่งเซลล์ผสมกับนิวเคลียสขั้วเกิดเป็นเอนโดสเปิร์ม ข้อ สิบ เหตุการณ์ใดเกิดขึ้นหลังจากการผสมของเซลล์ไข่กับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ในพืชดอกก การงอกของหลอดเรณูจากเรณูขอการสร้างเซลล์ไข่ในเอมบริโอคการพัฒนาไซโกตเป็นเอมบริโอ งการเคลื่อนที่ของเกสรตัวเมียไปยังอับเรณู ตอบ คอควายเพราะหลังจากการปฏิสนธิแล้วเซลล์ไข่ผสมกับเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้ จะกลายเป็นไซโกตไซโกตจะเจริญต่อเป็นเอมบริโอ ส่วนอื่นของดอกจะพัฒนาเป็นเมล็ดและผลตามมา